กดติดตามคนขายสุ่ม Family ด้วยนะ ครับครับครับ ครับ สวัสดีครับ ผมช่างต้อมนะครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ ท่านผู้ชมที่เข้ามาชม คนขายสุ่ม Family นะครับ เขามาเบิ่ง รายละเอียดหรือว่าเนื้อหา ในช่องของผมนะครับก็ขอบคุณหลายๆแล้วกัน วันนี้ ก็ไปสวดมนต์มาแล้วเนาะครับกินข้าวสวดมนต์เรียบร้อยแล้ว ก็วันพระวันนี้เนาะก็มาลงคลิปดึกแน่สามทุ่มสี่ทุ่มนะครับ ใครไปวัดมีเวลาไปกับ ก็ไปนะครับพอผมบ่มีเวลาผมก็สวดมนต์อยู่บ้านเนาะ จุดธูปจุดเทียนอยู่บ้านเนาะ เอ่อโอเคก็มื้อนี้สิมี สินค้าใหม่มาแนะนำเนาะครับ ที่ผม จะ เฮ็ดอีก คือนกเขาชวานะครับ ก็ ก็รู้คนรู้ก็สิมีนะครับนกเขาชวาคนมักก็มีนะครับคนเขานกเขาชวานะครับเนาะ มักทั้งนกเขามักทั้งนกเขาชวานะครับเนาะ ก็ ก็เลยมีความคิดว่า จะเฮ็ดนกเขาเอ่อกรงนกเขาชวานำเนาะครับนกขังนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบของผมเองเนาะ รูปแบบแล้วก็ เป็นผลิตภัณฑ์ของผมเอง แต่ว่าเรา บ่ได้ออกแบบหยังมากมายเนาะก็เฮ็ด ก็แค่ ลดขนาดลง ลดขนาดลงซื่อๆเนาะครับแต่ว่ารูปรูปลักษณ์ รูปลักษณ์หน้าตาทรงแล้วก็ เอกลักษณ์ของเขาก็ยัง เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเราลด แค่ขนาดความใหญ่ ลดลงมาให้มันน้อยลงเนาะครับ สำหรับขังนกเขาชวานะครับเพราะว่า ตามที่ศึกษามาเขาคงเขาว่ามันมันใหญ่โพดเนาะถ้าจะไปขังตัวนั้น ถ้าขังนกเขามันก็สิพอดีเนาะขนาดแต่ว่า ขังนกเขาชวาเขาชวามันสิตัวน้อยเนาะมันสิบ่ใหญ่ คือลดขนาดลงเนาะครับเนาะ ก็ งวดนี้ก็สิเฮ็ด ขึ้นไปประมาณสองกรงเนาะครับสองชิ้นเนาะ งวดหน้าจั่งสิว่ากันอีกทีหนึ่งว่ามีคนสั่งหลายบ่ แต่งวดนี้ส่งกองนี่เขาสั่งหลายนะครับเนาะ ก็ต้องเฮ็ดให้เขาก่อน ส่งกองส่งถังไว้นะครับ ก็ บ่ได้หยิบมานำเนาะครับ มันก็สิคล้ายๆกับตัวนี้เนาะ ส่งกองนะก็ไปเปิดเบิ่ง ใน คลิปย้อนหลังก็ได้ครับ เขาไปเปิดเบิ่งส่งถังไว้ส่งกองครับ งามครับตัวนั้นแล้วก็ ลวดลายมันก็หลายเนาะตัวนั้น แล้วก็เบิ่งแล้วมัน คือ ตอนแรกผมเฮ็ดเบิ่งเข้าไปมันคือจั่งมัน มันจั่งใดดอกมันมีความรู้สึก ใครกว่า ผมไปเห็นกรงโล่งๆเนาะ มองเข้าไปมันเป็นจั่งใดดอก ผมคิดว่ามันบ่คุ้มค่ากับคนที่ซื้อเข้าไปนะถ้าสิเฮ็ดแบบนั้น ผมก็เลยเพิ่ม เพิ่มลายเพิ่มอิหยังเล็กๆน้อยๆเพื่อแถมให้ลูกค้าเนาะ แถมให้คนที่เข้ามา อุดหนุน มาอุดหนุนมา ติดตามช่องของผมเนาะ คือ ทุกจุด ทุกหม่องผมจะเก็บเก็บเก็บเท่าที่ผมเก็บได้ เท่าที่มีเวลาเก็บนะครับ รายละเอียด มันจะเป็นรูปทรงแบบนี้เนาะ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้ กรงนกเขาชวาเนาะแต่ตัวนี้ มันเป็นของนกเขาเนาะ ที่เป็น รูปแบบรูปลักษณ์ของผมเองเนาะ นี่ครับผลมัน พิถีพิถันเฮ็ดไปทีละจุดทีละอันทีละจุดเนาะแต่ว่าจุดเด่นเขาอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงหัวมันเลยเนาะ จุดเด่น พอตัวนี้ประกอบเอาเนาะผมสิประกอบเอา ผมจะเฮ็ดเป็นวงทั้งก่อน ผมจังสิมา ขึ้นโค้งทีหลังนะครับ ประกอบตัวนี้ก่อนจังสิมาขึ้นโค้ง ความยากมันอยู่นี่ครับ ยาก ยากตรงไหนคือ คือประกอบแล้วเขาจะเฮ็ดจั่งใดให้มันโค้งเข้ามาจั่งซี้เนาะ มันยากนะครับตัวนี้ คือก็มันต้องคอยเฮ็ด แล้วก็ผมจะลดขนาดลง ลดขนาดตัวนี้ลง ให้เป็นกรงนกเขาชวานะครับตัวนี้ ผมจะลดขนาดมันลง ให้เป็นกรงนกเขาชวาเนาะ ก็ <coughs> ถ้าใครอยากรู้อยากเห็นก็ต้องกดติดตามไว้นะครับ เวลาผมลงแล้วเวลาผมเฮ็ดผมสิลงเลย ลงคลิป แนะนำแล้วก็บอกวิธีขั้นตอนซื่อๆเนาะ ถ้าขั้นตอนสอนนั่นถ้าคนติดตาม หลายแล้วผมสิสอนเนาะครับ ถ้าใครสนใจเนาะ ตอนนี้ผมบ่ทันได้สอนเนาะ ก็คือแนะนำซื่อๆถึงก็สอนไปก็บอกให้ละเอียด อีหลีเด้อครับจั่งจั่งสิเฮ็ดได้ คือแนะนำบอกแค่นี้มันมันบ่เป็นหรอกครับมันต้องมาจับมือสอนเอา นั่นสิเป็นเนาะแต่ว่าก็ แล้วแต่ความสามารถไผมันเนาะบางคนเขาก็อาจสิ ความคิดก็เขาอาจสิ หัวไวอาจจะเป็นไวเนาะครับ แล้วก็ผมสิลดลงให้เป็นกรงนกเขาชวา เพราะตัวนี้มันหกสิบหกเซน หกสิบหกสี่ แต่ว่ากรงนกเขาชวาที่ผมเฮ็ดนั่น มันสิอยู่ห้าสิบแปดครับ ห้าสิบแปดสี่ ผมก็ต้อง เอาห้าสิบแปด ไปลบหกสิบหก มันครับ บัดนี้ ลบได้เท่าไรเราก็มา มาย่นเข้า มาลดขนาดลงนะ ลดขนาดลงลดลดลดลง ถ้าลดลงเพิ่นก็สิก้นนี้พอก้นตัวนี้ มันจะอยู่สามสิบแปดเนาะครับสามสิบเก้า ถ้าเราลดไปอยู่ประมาณสามสิบเซน ก้น กรงนกเขาชวาจะอยู่สามสิบเซน ประมาณนี้ครับ ประมาณสันประมาณคืบๆนะครับ คืบคืบหนึ่งกับสี่นิ้ว คืบหนึ่งกับสี่นิ้วก้นมัน นี่ครับ ก้นนกเขาชวามันจะอยู่ซ้ำนี่ อาจจะกว้างโพด แต่ว่าผมสิลดให้มันเหลือยี่สิบห้ามันสิได้บ่ มันก็สิน้อยโพดแต่ว่าผมก็เลยมาตัดสินใจเอาสามสิบนี่แหละ สามสิบเป็นหลักนะครับเพราะว่าถ้าก้นกรงนกเขานี่มันจะอยู่พีครับ อยู่ขนาดนี้ก็ถือว่าใหญ่กว่ากัน บาดเราลดไปอีกประมาณแปดเซน มันก็จะอยู่ซ้ำนี่เนาะครับ เพราะความสูงกรงของเพิ่นสิประมาณที่ผมเฮ็ดไปมันประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหกเพราะว่าตัวนั้นผมบ่ได้เขียนไว้เนาะ แต่ว่าถ้าเห็นผ่านๆผมก็จำได้อยู่ เห็นผ่านๆผมจำได้อยู่เนาะครับเนาะ ก็มันสิมี ผมสิถ่ายผม ผมคิดว่าผมถ่ายไว้อยู่แต่ว่ามันจะขึ้นขึ้นรูปไปให้เบิ่งนะครับ มันจะขึ้นรูปไปให้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดกรงนกเขาชวานะครับ ก็ มาแนะนำ กรงนกเขาชวานะครับเพราะว่า ให้ติดตามนะครับติดตามนะครับผมจะลงคลิป เพราะว่าช่องผม จะบ่มีจำเจซ้ำซากนะครับ สิเปลี่ยนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนาะมีใหม่ๆมาให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะบ่แม่นว่า เฮ็ดแบบเก่าก็สิเฮ็ดแบบเก่าอยู่นี่ซ้ำซาก ถึงผมจะเปลี่ยนแต่ว่าราคามันก็เท่าเก่าครับผมบ่ขึ้น อยู่ส่ำนั้นนะครับ เก่าใหม่หรือว่าโดนซาอนาคตหรืออดีตผมก็ขายส่ำเก่าครับ อยู่นี่แหละ ถ้าจะขึ้นเหยียบก็ขึ้นครับผม มันก็เหยียบได้อยู่ครับแต่ว่า หักหรือเพผมบ่รู้นะครับ ไปรับผิดชอบเอาเอง <laughs> ขึ้นมันขึ้นได้เบิดนะครับ ผมสิไปขึ้นเฮ็ดหยังล่ะกรงนก <laughs> ก็เฮ็ดบ้านให้นกก็ให้นกอยู่เนาะบ่แม่นบ้านผมสิไปขึ้นเฮ็ดหยังล่ะ วันนี้บ่มีหยังหลายนะครับรบกวนเก้านาทีเนาะก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี หรือว่าคนที่มาติดตามมาเบิ่งเนาะก็ติดตามกันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ชินเองแรกๆมันก็สิเบื่ออยู่หรอกฟังไปฟังมาแล้วก็ชินเองเนาะครับเนาะอันนี้บ่มีหยังหลายนะครับก็ขอบคุณกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนขายสุ่มแฟมิลี่เนาะครับวันนี้ช่างต้อมขอลาไปก่อนครับครับสวัสดีครับกดติดตามคนขายสุ่มแฟมิลี่ด้วยนะครับครับครับ
<laughs>